สวัสดีครับ กับผมจ่าสิบตรีธินกรชยลา วันนี้ผมจะมานำเสนอโครงการเศรษฐกิจพอเพียง ตามผมมาเลยครับ ทางด้านหน้าเนี่ยครับเราเลี้ยงปลา มีปลาทับทิมและก็ปลานิลนะครับ ก็คือใช้ระยะเวลาเลี้ยง นานพอสมควรแล้วครับ ประมาณ สามถึงสี่ เดือน ปลาในบ่อก็มีไซส์ตั้งแต่ สี่ขีดถึงห้าขีดหรือตัวเป็นโลก็มีนะครับ เราจะเป็นกิ่งธรรมชาตินะครับ มุมด้าน ด้านซ้ายสุดนะครับ ที่เป็นเอ่อไม้ไผ่ปักนะครับ ตอนนี้เรายังไม่มีฟางนะครับ ปกติเราจะใส่ฟางนะครับ เพื่อเป็นอาหาร เพื่อจะให้ปลากินนะครับ แล้วก็ทางด้านหลังบ้านนะครับ ตามผมมาเลยฮะ เอา บ้านเรานะครับก็จะมี ไผ่เลี้ยงนะครับ ไผ่เลี้ยง อ่ามีไผ่เลี้ยง ไผ่เลี้ยงครับ เพื่อไว้ได้ใช้ ในการทำ เกษตรผสมผสานต่างๆนะครับ มีต้นมะม่วงนะครับ มีต้นมะม่วง อ่าในข้างบ้านนี้ครับ ก็จะมีต้นผลไม้เป็นต้นขนุนนะครับ เป็นต้นขนุน เป็นขนุนแล้วก็จะมี กะเพรานะครับ เป็นกะเพราพริก นะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นเอ่อลิ้นฟ้านะครับ แล้วก็จะเป็น ส่วนด้านหลังก็จะเป็นต้นกล้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นกล้วย น้ำว้านะครับ อ่า ต้นน้ำว้าผมพาไปผมพาไป แล้วก็นี่จะเป็นโซนมะละกอครับพันธุ์แขกดำที่ปลูกไว้กิน นะครับพันธุ์แขกดำต่างๆ มะม่วงน้ำดอกไม้นะครับ ที่ไว้กินกับข้าวเหนียวมะม่วงที่อร่อยมากนะครับเรามาดูตอนนี้ก็ลูกใหญ่แล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มลูกออกลูกแล้วนะครับ ตอนนี้ ถือว่าเพิ่งออกลูกนะครับ ลูกใหญ่พอสมควร นะครับ ลูกก็เริ่มโตแล้วนะครับ น้ำดอกไม้ สีสันสดใสนะครับลูกใหญ่ๆนั่นเลยครับ มันจะเพิ่งเริ่มออก อันนี้เป็นมะเขือเจ้าพระยานะครับ ที่ปลูกไว้ นะครับ มะเขือกรอบเราเองครับ จะเป็นพันธุ์เจ้าพระยาที่ได้เมล็ดพันธุ์มาจากพระราชทานมาปลูกนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มโตแล้ว ออกลูกนะครับ ก็มีคนกินไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็มีคนมาเด็ดมากินไม่ได้หวงครับ นี่ก็เป็น ถั่วฝักยาวนะครับ ตอนนี้กำลังขึ้นอยู่นะครับ นะครับ ก็มีน้องๆครับมาขอมะละกอนะครับ ตอนนี้กำลังจะเด็ดไปนะครับ ก็คือไม่มีการหวงครับ ก็คือ ใครที่ชอบกินมาเอาเด็ดไปกินนะครับ ไม่มีขายนะครับ ก็คือส่วนใหญ่จะให้นะครับ แล้วก็จะมีต้นขิง ต้นขิงปลูกไปพักใหญ่ครับ นี่ก็จะเป็น มะเขือเทศนะครับ มะเขือเทศ มะเขือเทศตอนนี้ก็เริ่มออกแล้วนะครับ มะเขือเทศพระราชทาน แล้วก็นี่ก็จะเป็นเอ่อผักแพรวนะครับ โซนตรงนี้ทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็น ผมจะปลูกตะไคร้ไว้ให้หมดยาวด้วยนะครับ ยาวยาวเพื่อไว้กินกันยาวๆนะครับ อ่าต้นตะไคร้ตัวนี้ก็เริ่มเริ่มโตนะครับ ก็จะเป็นกล้วยหอมทองนะครับ จุดเริ่มต้นก็คือจากจุด ต้นแค่ต้นเดียวครับ ตอนนี้มีเพิ่มเป็นสิบกว่าต้นแล้ว นะครับ ตอนนี้ผมจะทำโครงการปลูกผักนะครับเดี๋ยวหาดินมาถมก่อน เราก็จะใช้พืช ใบไม้ใบชะพูนะครับ เพื่อเป็นปุ๋ยในอีก ขั้นตอนหนึ่งนะครับ นี่ก็จะเป็นพริกนะครับพริกพริกจินดานะครับตัวนี้ปลูกไปได้ขั้นต้นแล้วนะครับก็พอมีพริก แล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นนี่กระเจี๊ยบเพิ่งเปิดปลูกใหม่ครับกระเจี๊ยบพระราชทานเหมือนกันนะครับ นี่ก็เพิ่งเริ่มขึ้นครับกระเจี๊ยบเพิ่งเริ่มขึ้นเดี๋ยวค่อยมาแยกเอาว่าต้นไหนต้นพันธุ์ไหนดีต้นไหนไม่ดีนะครับตอนนี้กำลัง แยกออกนะครับ แล้วก็มาดูโซนทางนี้ครับมาเรื่อยๆครับตามมา แล้วก็จะมีตัวนี้ก็เป็นปลูก ตัวนี้จะเป็นกระเพราครับกระเพรานี่อันนี้จะเป็นต้นแมงลักครับ อันนี้จะเป็นแมงลัก แมงลักทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นกระเพรา นะครับ เป็นกระเพรานะครับ อันนี้ก็เป็นกล้วยหอมนะครับ
รู้จัก
ก็เป็นต้นพลูคาวนะครับปลูกตามแนวรูนะครับแล้วนี่ก็จะเป็น มะเขียงพระราชทานนะครับที่ลูกใหญ่ที่ได้รับพระราชทานมานะครับตอนนี้กำลังเพาะอยู่ว่าจะออกหรือเปล่านะครับก็จะมี ขิงขิง ข่าตะไคร้ใบมะกรูดตัวนี้จะเป็น พืชพันธุ์ที่ปลูกไว้ให้กำลังพลได้กินนะครับ เราไม่ได้ขายนะครับเดี๋ยวเราจะไปแจกนะครับ อันนี้ ต้นจะออกเปรี้ยวผมจำชื่อไม่ได้นะครับ นี่ก็จะเป็นต้นต้นโซนต้นดีปลีนะครับ เริ่มปลูกมาเรื่อยๆต้นดีปลีครับเป็นต้นดีปลีทั้งหมดตอนนี้กำลังเริ่มโตเริ่มสวยครับต้นดีปลี นะครับนี่ครับอันนี้กินอร่อยมากครับผมปลูกไว้ปีกว่าแล้วเป็นต้นมันปูครับกินกันเลยจะได้ปี
นี่ต้นอะไรครับต้นอะไรครับ
ต้นมันปูครับ มันปู
มันปูนะครับต้นมันปู
อันนี้เป็นต้นมะกอกป่านะครับเอาไว้กินยอดอ่า เราปลูกกันไปเรื่อยๆครับแล้วก็ ขยับเรื่อยๆก็จะมี อะไร อันนี้ก็เป็นต้นมะกรูดนะครับที่ผมแต่งกิ่งไว้แล้วตอนนี้เริ่มแตกยอดไปแล้วต้นมะกรูดนะครับคือถ้าเราเด็ดไปใบไปนะครับมันจะไม่แตกนะครับนี่เป็นการตัดเนี่ยเราเริ่มตัดปุ๊บก็เริ่มแตกแล้วครับเริ่มแตกออกแล้ว ก็ ออกออกลูกออกดอกกันแล้วออกดอกกำลังแต่งกิ่งนะครับแต่ยังไม่ได้เก็บ นะครับตอนนี้ก็ออก กำลังดกนะครับกำลังออกแล้วตอนนี้หนัก ก็แต่งกิ่งพอสมควรแต่ยังไม่ได้กวาดและเก็บครับ
อืม
เป็นต้นมะนาวครับก็มีทุกอย่างครับที่ต้องการที่ปลูกไว้หมดแล้ว นะครับ
อ่า ก็
เป็นเขตพื้นที่ของ บ้านกำลังพลทั้งหมดเลยนะครับนี่ก็จะเป็นส่วนนี้ผมยังไม่ได้มาดูแลนะครับส่วนนี้ ก็จะมี อันนี้เป็นมะม่วงหาวมะนาวโหนี่ก็น้อยนานะครับอันนี้ก็เป็นต้นตะขบนะครับที่ปลูกไว้พอดีเจ้าของบ้านเขาไม่สบายครับก็เลยยังไม่มีเวลาดูแลคนเดียวดูไม่ทั่วก็ไปแบ่งกันช่วยดูครับอันนี้ก็ต้นเป็นมัมเบอรี่เหมือนกันครับอ่านี่ก็เป็นดอกไม้ บ้านเป็นรุ่นพี่นะครับเนี่ยก็ชอบปลูกต้นไม้นะครับแต่คือเขาไม่สบายเขาก็เลยไม่มีเวลามาดูแลผมก็ดูแลไม่ทั่วถึงครับก็แบ่งๆกันไปนะครับ เป็นชามมากนะครับแล้วก็เก๊กเก๊กก็มีมะยมปลูกไว้นะครับหน้าบ้าน หลังจากที่ทดลองการปลูกต้นไม้ตอนแรกก็เริ่มจากแค่บ้านหลังนึงครับบ้านผมเองผมก็ปลูกแค่ กะเพรา กะเพรา ต้นไม้ขิงข่าเล็กๆน้อยๆพอนี้ผลตอบรับก็คือ กำลังพลเนี่ยมีการทำกับข้าวอ่าเป็นการซื้อซื้อกลับมานะครับซื้อกลับมาเสร็จปุ๊บทานไม่หมด ผมก็เลยมีความคิดแนวความคิดว่าเฮ้ยเราลองปลูกไว้ไหมเผื่อจะเป็น ลดค่าใช้จ่ายในบ้านของแต่ละบ้าน อันนี้ก็จุดเริ่มต้นก็เริ่มลองปลูกจากเล็กๆน้อยๆไปช่วงนี้ก็เริ่มมีการประชุมกันอ่ะลองคุยกันกับบ้านรวมๆกันมานั่งคุยกันว่าเอางี้นะครับเดี๋ยวผมจะขอเสนอขออนุญาตพื้นที่หลังบ้านของแต่ละบ้านนะครับเพื่อจะปลูกต้นไม้เป็นพืชผักสวนครัวต่างๆเพื่อจะให้ คนในครอบครัวเนี่ย มาเด็ดไปกินหรือรับประทานได้เลยครับไม่มีการจำหน่ายใดๆนะครับ ตัวนี้เริ่มปลูกมาเรื่อยๆครับเริ่มโตมะละกอนะครับมะละกอเริ่มโตอันเนี้ยกับบ้านนู้นก็มาขออ่าผมก็ให้ครับไม่มีค่าใช้จ่ายแต่คือผมก็ให้หมดแล้วคราวเนี้ยมีแม่ค้านะครับแม่ค้าจะมาขอขอซื้อ ผมก็คิดเอ่อคิดในกิโลละยี่สิบบาทนะครับก็คือเขาจะไปขายเงี้ยผมก็เลย ให้เขามาอ่ะถ้าเป็นคนนอกมาขอเงี้ยก็คือถ้าไปขายเงี้ยผมจะคิด คิดเป็นเงินครับแต่เป็นคนในครอบครัวเงี้ยในคนละแวกชุมชนเราเนี่ยเราจะไม่คิดครับ ก็เลย เป็นก็มีรายได้เสริมครับก็พอมีรายได้ครับแต่ความสุขผมคือการให้มากซะมากกว่านะครับก็คืออย่างเศรษฐกิจพอเพียงเขาให้ผมมา ถ้าผมเอาไปขายมันก็ยังไงอยู่ผมก็เลยเป็นการให้ ผู้ให้คือคือ ผู้รับก็จะมีความสุขนะครับถ้าเราไม่ได้เสียเงินนะครับผมก็มีความสุขนี้ที่จะให้นะครับตอนนี้ผมก็เริ่มปลูกขยับขยายต้นมงต้นไม้ไปเยอะแยะหมด มันด้วยเกิดจากความชอบด้วยแหละครับว่าผมชอบผมก็เลยต้องทำ มันไม่มีใครบังคับผมทำนะครับก็คือผมทำด้วยความรู้สึกผมเอง นะครับผมชอบการเห็นการเจริญเติบโตของต้นไม้ต่างๆนะครับเห็นรอยยิ้มเวลาคนมาขอเวลาเราให้ไปเขามีความสุขพืชผักผลไม้แต่ละอย่างผมปลูกเนี่ยผมไม่ใช้สารพิษเลยนะครับผมจะใช้แบบปุ๋ยจาก คอกไก่บ้างนะครับจากคอกไก่บ้างแล้วก็จากขี้วัวตอนนั้นหลังที่เขาเลี้ยงวัวของปืนใหญ่นะครับเป็นปุ๋ยนะครับก็จะมีเศษใบไม้มีใบต้นฉำฉา จากที่ไปอบรมมานะครับอาทิตย์หนึ่งก็ได้ความรู้มาพอสมควรครับก็คือจากเริ่มต้นดินมันก็ไม่ค่อยดีครับหลังจากตัวนี้ดินเริ่มดีนะครับปลูกอะไรก็ขึ้นงามไปหมดเลยครับตอนนี้ ก็แนวความคิดผมนะครับก็คือผมจะปลูกพืชอยู่สองประเภทครับก็คือพืชระยะสั้นกับพืชระยะยาวนะครับพืชระยะสั้นผมก็จะเป็นพวกพริก ตะไคร้ขิงข่าอะไรครับแต่ส่วนใหญ่ที่ผมจะเสริมก็คือจะเป็นผลไม้ก็จะมี เอ่ออะโวคาโดมะม่วงนะครับเอ่อแล้วก็ละมุดอะไรพวกนี้ที่ผมปลูกไว้หลังบ้านก็คือ มันเป็นระยะยาวนะครับก็ในความคิดผมว่ามันดีนะครับผมก็อยากจะให้มันผมเนี่ยความคิดเนี่ยอยากให้ขยายออกต่อไปเรื่อยๆนะครับเพื่อได้คนรุ่นใหม่นะครับหรือว่าจะคนเก่าๆเนี่ยที่ขาดความรู้นะครับอยากให้เขาอยากลองมาอบรมมาลองศึกษาดูนะครับเพื่อจะเป็นแนวทางในการปฏิบัติต่อไปนะครับมันก็ไม่ได้มีโทษมีภัยนะครับก็คือถ้ารักคนรักจริงๆอ่ะถ้ามีมีโอกาสได้ลองทำแล้วคุณจะรักมันเองครับ ครับ ครับขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังนะครับอาจจะได้ข้อมูลไปมากน้อยเพียงใดก็แล้วแต่คนชอบนะครับก็ ลองทำดูครับเศรษฐกิจพอเพียง